สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อดินพาเที่ยวเรามาอยู่กันที่ไหนครับ
โรงแรมเอวัน
โรงแรม A1 Royal Cruise พัทยานะครับผม ตอนนี้เรามาเที่ยวกันที่พัทยานะครับ
แม่
แม่กำลังไปเช็คอินอยู่นะครับผม ลองมาดูว่าที่เนี่ยเราจองผ่านเราเที่ยวด้วยกันใช่ไหมนะครับ ก่อนที่โครงการเขาจะหมดไปนะครับผม โอ้ยต้อนรับเรือน้องติน ลองมาดูความหรูหราของโรงแรมนี้กันดูนะ
โอเค
โอเคไปเล่นน้ำไหม
เล่น
เล่นไป แล้วตอนนี้เราก็เช็คอินกันเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะ ไปห้องพักกันนะครับผม พอดีมาแล้วก็
ไปดูลิฟต์เสียเปล่า
จะไปที่ห้องกันแล้ว ว้าว ทะเลทะเลทะเลสวยไป แหวเชิญครับ นี่ อันเนี้ย เขาบอกว่าให้ระวังราคา 2,500 ถ้าแตกไป น้องตินระวังนะครับผม ตัวนี้นะครับ ห้าม สำหรับห้องพักที่นี่นะ น้องติน น้องติน อันนี้ คิดเงินนะครับผม ตรงนี้ฟรีนะครับผม ในนี้คิดเงินเป็นมินิบาร์นะครับ มินิบาร์นี้คิดเงินครับผม โอเค สำหรับห้องน้ำในนี้เป็นไง มีอ่างไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่าง มีเป็น shower ฝักบัวนะครับผม น้องตินจะอาบน้ำเหรอ
เอาไปถอดนาฬิกา
มาเรามาดูบรรยากาศของด้านนอกบ้างนะครับผม นี่บรรยากาศมันอาจจะมองไม่เห็นทะเล แต่ว่า ถือว่า มุมสวยอยู่นะครับผม ห้องเราอยู่ชั้น 6 นะครับ ห้องเราอยู่ที่ชั้นที่ 6 นะครับผม ห้องสวยน่ารักดีนะครับสำหรับ
1617ไม่ใช่ชั้น 6
ที่นี่ The One
1617
Royal Cruise นะครับผม
1617ไม่ใช่ชั้น 6
ก็ใช่ น้องตินพร้อมหรือยังที่เราจะไปดูไอกิจกรรม Facility Activity ของที่นี่สระว่ายน้ำว่ายน้ำว่ามันหน้าตาเป็นยังไง มันสวยหรูหราเหมือนตอนที่เราเข้ามาแล้วเฮ้ยมันดูหรูหราเว้ย ฮะไปดูกันไหม ไปปะ
ไม่อะ
ไม่ไปเชิญนอนเนี่ยไป
มาดูดิ
อะไรลูก
เนี่ยสระว่ายน้ำ
อันนี้มันเป็นโรงแรมที่เราอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วมีสระว่ายน้ำ
โอ้ย
ใช่
ขอให้ดึงนะครับ นี่ด้านในนี่ก็เป็นห้องอาหาร Fast Gogo เป็นบาร์ของที่นี่ใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน Fast Gogo เจ๋งมาก น้องตินจะดื่มอะไรไหมครับผม
ไม่ดื่มอ่ะ
ฮะ ก็สำหรับ Fast Coco ที่นี่มันเป็นบาร์นะข้างในก็จะมีขายพวกพิซซ่าแล้วก็มีเครื่องดื่ม เดี๋ยวเราไปเดิน ชายหาด พัทยากันดีกว่า <laughs> จะพูดชายหาดหัวหินนะ <laughs> พูดผิด
เขาถ่ายให้ไหม
อ่ะ ไปน้องตินเร็วไป เดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำอ่ะไป เช้าแล้วเช้าสักที เช้าสักทีนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับวันนี้ ที่นอนพ่อดินเนี่ยนะครับ เรานอนกันนอกห้อง เนื่องจากคุณแม่และคุณลูกเขายึดห้องไปนะครับผม คุณพ่อต้องไปนอนบรรยากาศแบบ outdoor นะครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรเช้านี้นะครับผมเราก็จะไปดูอาหารเช้าของที่โรงแรมที่นี่กันนะครับผม A1 นะครับ The Royal Cruise นะครับว่าเขามีอะไรแล้วก็ลองไปหากิจกรรมอะไรทำกันต่อนิดหน่อยนะครับแล้วก็เช็คเอาท์นะครับผมลองตามพ่อดินมานะครับว่ากิจกรรมวันนี้มันมีอะไรกันนะครับเดี๋ยวขอนอนต่อแล้วกันนะครับง่วงมากเลย เฮ้ยบรรยากาศดีฟินสุดๆเลยดูตึก ก็สำหรับเช้านี้นะครับผมเราจะไปทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารมาริบูกันนะครับ ปกติถ้าแขกเขาเยอะๆเขาจะไปเปิดที่ The Boat ด้วยใช่ไหมชื่อ The Boat มาแต่ว่าวันนี้แขกเขาไม่ได้เยอะเขาก็เลยเปิดที่มาริบูนะครับ เป็นลักษณะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์แต่ว่าเป็นสั่งได้เรื่อยๆนะครับอ่ะลิฟต์มาแล้วเดี๋ยวไปขึ้นลิฟต์กันนะครับ
อืมรูปสวยเลยอะ
บรรยากาศ
อืม
กำลังแบบว่าครึ้มๆแบบ ไปเราไป อาหารเช้าก่อนเดี๋ยวเรามาโดดตรงนี้กันโอเคปะโอเคไหมตีน โอเคไหม โอเคปะ เย่เย่ดิเย่เย่ดิ ตัวไหนก็ได้ เอาเป็นคาปูร้อนครับ น้องตีนเอาโกโก้ไหม เอาโกโก้ร้อนด้วย แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่ห้องอาหาร มาริบูนะครับผมเป็นห้องอาหารเช้าของที่นี่ปกติแล้วมันจะอยู่ที่ The Boat แต่วันนี้แขกเขาไม่เยอะเราก็เลยมาจัดที่ห้องอาหารมาริบูนะครับซึ่งมีความหรูหรา พอสมควรเลยนะครับผมจริงๆชอบนะสไตล์มัน แนวๆดีว่ะชอบ อันนี้เป็นพวก station ของก๋วยเตี๋ยว และอันนี้จะเป็นข้าวต้มมีหมูไก่กุ้ง ผมเพิ่มเอาข้าวต้มหมูกุ้งบนกันนะครับผมแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวที่หนึ่งไม่ใส่ถั่วงอกนะครับ นี่ ของพ่อมาแล้ว
ดูตินดิ
น้องตินไม่มี เอาไหมแบบนี้เอาปะหรือเอาแบบแม่
เอาแบบแม่
เอาแบบแม่นะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาไข่ได้ครับ นี่เรามาดูข้าวต้มที่นี่นะครับผมข้าวต้มสามสี ไม่ใช่นี่เป็นข้าวต้ม เขาเรียกอะไรข้าวต้มเมจิก พวกเนื้อมันอยู่ใต้ดูข้าวต้มอะไรครับผมข้าวต้มอะไร โอ้ยข้าวต้มหมูไหนดูดิ มันอยู่ข้างใต้อ่ะโอ้โหมาเป็นทะเล น่ากินอ่ะดูสิดูสิ ตอนแรกเห็นขาวๆนี้มาโอ้ย ดูก๋วยเตี๋ยว สีสันน่ากินมาก สีสวยเพราะเราปรุง ก็สำหรับอาหารเช้าที่นี่มาริบูนะครับผมที่ The One The Royal Cruise
เอวัน
A1 The Royal Cruise นะครับผมอาหารเช้าก็ ถามว่า เรื่อยๆครับผม ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวต้มแล้วก็พวก ABF American Breakfast ไข่ดาว Omelette Scramble พวกนี้นะครับผมแล้วก็จะมีข้าวผัดให้เนาะ
สแกมโบคืออะไร
Scramble มันไข่คนๆไงผมไม่ได้กิน
ที่จริงเคยกินอะ
ใช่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  แต่บรรยากาศมันโอเคอยู่ห้องอาหารมันสวย
บอก
หนูจะรีบไปไหน
ไปน้ำ
ไปไหนนะ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำก็ไปสิครับช้าทำไมครับผม
พ่อก็ไม่ไป
ไปสิครับ ก็สำหรับที่เนี่ยมันจะมีสระว่ายน้ำ2สระถูกปะอยู่ในแฟลตโกโก้มันจะเปิด 11 โมงเนาะแต่อันเนี้ยเขาว่าไม่ค่อยมีคนเล่นเราก็เลยมาเล่นสระนี้มันจะติดกับถนนอยู่ตรงข้างๆกับมาริบูรีสอร์ทเราเล่นน้ำพร้อมจะโดดกันหรือยัง
เปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ยมันกล้องมันจะลงน้ำได้เหรอ
พร้อมจะโดดกันหรือยัง พร้อมจะโดดหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วงั้นเราโดดกันเลยดีกว่า พร้อมจะลงหรือยังครับผม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็โดดตามลงมาเลยครับผม เป็นไงครับผมพอยัง ขึ้นยังครับผม โอ้โหขี้มูกทั้งนั้นเลยอ่ะ ขนลุก ก็ตอนนี้เราก็เล่นน้ำมาได้พักหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเลิกกัน เลิกเล่นเลิกเล่น ขึ้นห้องกันเนาะ เนี่ยตอนนี้เราเล่นกันอยู่หน้าเรือยักษ์ เรือไททานิก
ใช่
โอ้ยเลยว่ายกันอยู่ในทะเล ocean ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขึ้นไปเปลี่ยนชุดกันนะครับผมแล้วเราก็คงจะ check out นอนพักสักพักหนึ่งนะครับผมสำหรับโรงแรมนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย เราจ่ายมาแค่ประมาณพันนิดๆด้วยเราเที่ยวด้วยกันนะ ไม่แพงนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ใช้ก็รีบใช้นะครับ เราเที่ยวด้วยกันเนี่ย มันจะใกล้จะหมดแล้วเดือนตุลา นี้เองนะครับผมก็
แต่เขามี extend
หรอ
อาจจะมี extend
อาจจะมีไงถ้าไม่มีก็งามเข้าดิเพราะว่าอาหารเราก็ได้ลดอีกตั้ง 40%เนาะ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันหลังจากเปลี่ยนชุด โอเคครับผมไป <sighs> ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่เราไปเล่นน้ำกันมาใช่ไหมฮะหนูแอบกินอะไรอีกแล้วกินทั้งวันเลยอะ <laughs> โอ้ตายเลย ก็สำหรับโรงแรม A1 ใช่ไหมมันชื่อ A1 ปะวะ A1 The Royal Cruise Creek Cruise นั่นแหละครับผม <laughs> ก็ที่เรารีวิวก็ประมาณนี้นะสำหรับอาหารเช้าที่เราไปวันนี้ รสชาติก็จริงๆก็คือรสชาติอาหารเช้าของโรงแรมทั่วๆไปนะ ก็ยังไม่มีอะไรที่มันว้าวขึ้นมามากแต่สิ่งที่เรา
เขาเป็นบุฟเฟ่ต์ไง
ใช่ปกติบุฟเฟ่ต์แต่วันนี้มันเป็นเสิร์ฟไป มินินิดนึงอะแต่ว่าสิ่งที่เราชอบก็คือมันสวยอะที่มาริบูอะถ่ายรูปแต่ละมุมต่างๆเนี่ยมันมีจุดที่ถ่ายรูปสวยๆมันดูแนวมันเท่มันเท่ไหมเป็นเท่ไหมใช่ไหม
ว่ายน้ำได้เลย
แล้วก็สระว่ายน้ำของที่นี่มันมีสองสระอยู่ในบาร์หนึ่งสระที่เมื่อวานเราพาไปดูแล้วก็ที่มันนี้เราไปเล่นน้ำกันกับน้องตินใช่ป่ะก็สองสระแต่ไอสระตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะ private ไม่ค่อยมีคนเล่นส่วนมากเขาก็จะไปถ่ายรูปกันตรงนู้นในบาร์แต่ในบาร์มันจะเปิด 11 โมงเช้านะครับผมแล้วก็ที่นี่มีฟิตเนสด้วย แต่ว่าสปาตอนนี้มันปิดอยู่นะครับผมก็ลองโทรมาเช็คก่อนว่าอะไรปิดอะไรเปิด นี่ก็เป็นเกือบทั้งหมดแล้วแหละที่เรามาใช้บริการของโรงแรม A1 ที่นี่นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับน้องตีนฝากคลิปไหม ฮะอ้าว
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน
ใช่ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน ฮะ
อย่าลืมกระทืบอะไรให้ถึง 2,000 ไลค์ให้ด้วยนะครับ
ครับผม 2,000 เองเหรอเอาสักหมื่นเลยไหม <laughs> นั่นแหละครับผมก็อย่าลืมกดติดตามพ่อดินพาเที่ยวให้ด้วยนะครับผม และสำหรับพ่อดินรีวิวโรงแรมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนเนาะเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเรานอนพักก่อนแล้วเช็คเอาท์แล้วก็กลับบ้านกัน โอเคไปเลย บ๊ายบายหน่อย